Good morning อรุณสวัสดิ์เช้านี้ มาอ่านหนังสืออีกแล้วค่ะ จูนจิตเอ็กซ์เพรสทางด่วนความสำเร็จ อาจารย์สถิตธรรมเพ็ญสุข คำนำพวกเราทุกคนมีเวลาในทุกๆวันกับการอยู่กับตัวเอง เป็นความรู้สึกผ่อนคลาย เป็นความรู้สึกสงบสุข เป็นความผ่อนพักตระหนักรู้ เป็นความรู้สึกที่เราเป็นอิสระจากโลกภายนอก ฟังเสียงน้ำไหล เสียงนก เสียงธรรมชาติในป่า เป็นความรู้สึกผ่อนพัก เป็นความรู้สึกตระหนักรู้ที่เกิดขึ้นในหัวใจของเรา ในสากลจักรวาลนี้ไม่มีอะไรมากกว่าพลังงานแก่นแท้ มันเป็นการสั่นสะเทือน เป็นคลื่นความถี่ ความรู้สึกและจิตวิญญาณที่เรากำลังหล่อหลอมตัวเรา เป็นความสงบภายใน เป็นความรู้สึกของความมีชีวิตชีวา เป็นความสงบสุขที่เกิดขึ้นจาก การปล่อยวาง ความว่างและความเป็นอิสระ ใจที่วางทำให้เกิดความรู้สึกว่าง เมื่อใดที่ใจของเราว่าง ใจของเราก็วาง เมื่อใดใจของเราวาง จิตของเราก็ว่าง ไม่ได้ว่างเปล่าจากความคิด แต่ไม่ได้ให้ค่ากับอารมณ์ความคิดใดๆ เมื่อใดที่เราเข้าถึงพลังงานของความรัก The power of love จะทำให้จิตวิญญาณของเราเข้าถึงความรู้สึกของสภาวะที่เป็นเสมือนพลังอันบริสุทธิ์ เป็นพลังงานของความรู้สึกที่มันกำลังหลอมละลายให้หัวใจของเรา มันดำรงอยู่ด้วยความรัก และด้วยความปรารถนาดี อันบริสุทธิ์ ภาวะอันไม่มีที่สิ้นสุดนี้ มันเป็นภาวะที่เป็นอัตภาพเชื่อมโยงทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเรา หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล เป็นความรู้สึกที่ไม่แบ่งแยก ไม่มีสิ่งใดจะขวางกั้น มันคือชีวิตที่เป็นสภาวะของความว่างของจิตอิสระที่ไม่มีสภาวะความคิดใดๆเลย ชั่วขณะหนึ่ง และเมื่อเราโปรแกรมจิตทำสมาธิอยู่บ่อยๆอยู่อย่างต่อเนื่อง จิตวิญญาณของเราจะเกิดความเคยชิน เกิดความสงบ เกิดความสุข เกิดความตื่นรู้เบิกบาน เป็นความร่มเย็น ผ่อนพักตระหนักรู้ ที่เกิดขึ้นจากหัวใจอันสงบสุข ตื่นแล้วค่ะ ตื่นรู้เบิกบานมีสติ มีปัญญา สิ่งดีๆเข้ามา โชคดีทุกเรื่อง แข็งแรงปลอดภัย สนุกสนานเบิกบาน ทำอะไรก็สำเร็จอย่างง่ายๆ สบายๆ และมีความสุขค่ะ